ออตาการครับในชุดของเวอร์ซุสครับเสื้อขาวกางเกงดำถุงเท้าขาว วีพีครับผมครับในชุดของเสื้อเขียวกางเกงดำคุณครับอามครับ
เอามาชมในการแข่งขันในคู่ที่สี่ครับมากับการแข่งขันฟุตบอล การกุศลมอบอุปกรณ์กีฬาให้กับพี่น้องน้องๆหนูๆทั้งสิบเอ็ดโรงเรียนครับในคู่ที่สี่เป็นการพบระหว่าง วี พี นครปฐมครับพบกับ วี พี ออซาการ ทั้งสองทีมมีอยู่แล้วคนละสามแต้มครับนี่เป็นเกมที่สองของทั้งสองทีมครับ
แล้วมาดูกันว่าคู่นี้ครับจะมีสถิติเกิดขึ้นอีกหรือเปล่าจะเสมอเป็นคู่ที่สี่ติดต่อกันหรือไม่ติดตามชมครับ
ขอเสียงปรบมือทั้งสองทีมครับนี่ครับมาในภาพคาบสีเขียวก็คือ วี พี ชมรมนครปฐมครับวันนี้มากันทั้งหมดสามสิบแปดท่าน ตอนนี้ก็มีลงไปบ้างครับหมายเลขหนึ่งก็ตามรายชื่อมีนเรศหมายเลขสิบเก้าอ้วนหมายเลขสิบแปดตายหมายเลขแปดสิบสองจอยหมายเลขยี่สิบสารวัตรอาร์ตหกสิบสองขวดแปดสิบสามวัดสิบสองพลสิบธเนศแปดสิบสมเกียรติสามสิบเก้าดาวสามสิบสองต้อยหนึ่งศูนย์ศูนย์วิทย์สิบห้าเอกเจ็ดสิบห้ามดหกสิบเก้าโทนสี่สิบเก้าพรเก้าสิบเจ็ดลุดเจ็ดสิบเทพห้าสิบเจ็ดอิกสี่สิบเจ็ดเป๋งเก้าสิบสี่เอห้าสิบเก้าหนึ่งสามสิบเอ็ดแดงแล้วก็ยี่สิบหกสารเจ็ดสิบหกเบี้ยว ห้าสิบแปดลองโต้งหกสิบเจ็ดไก่เจ็ดสิบสี่เตี้ยยี่สิบเจ็ดกิจสี่สิบห้าสมมาตรสี่สิบชัยแปดสิบเอกเจ็ดสิบสามป๊อกยี่สิบเก้าตีแล้วก็ประธานชมรม วี พี นครปฐมกำนันอำนวยหมายเลขเก้าสิบเก้า ส่วนในนามของ ออสาการสทสังมีรายชื่อไหมครับ
ไม่รู้อยู่ไหน ออตาการที่สังเกตครับที่พอรู้จักนะครับมีหนุ่มซัมซุโจ๊กครับตลกจากสมาคมตลกแห่งประเทศไทยครับมีบัตเติ้ลสีใสจากตลกแห่งประเทศไทยสีหลอดเชิญยิ้มจากตลกแห่งประเทศไทยมีแป๊ะปกเปียกจากสตาร์โจ๊กยูไนเต็ดครับฟุตบอลทีมตลกมีพิติ๊กฉัตรมงคลดาราพระเอกละครจักรวงศ์ครับสมัยเก่าแล้วก็จะมี เอห้วยสะพานครับจากสมาคมตลกครับแล้วก็จะมีอีกหลายท่านครับที่สังเกตนะครับนะ
ครับแล้ว
มีหลวงภาคภูมิครับคุณหลวงภาคภูมินะครับศิลปินนักร้องชื่อดังนะครับแล้วก็เป็นนักบอลที่จิตอาสาเดินสายทั่วประเทศครับ
ครับ
ล่าสุดกลับมาจากเกาหลีใต้
ครับแล้วก็มีหมายเลขยี่สิบเก้าสทสังครับนี่จากเพชรบุรีใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วก็มีไวๆสนับสนุนเป็นสปอนเซอร์หลักครับ
แล้วก็สตาฟโค้ชครับก็มี
นี่
กัปตันทีมครับน่าจะที่สายพานปอพานเพชร ใช่ไหมครับสายพาน
มาดูครับมาดูว่าใครจะเก็บสามแต้มไปครับถ้าเสมอในเวลาก็ยิงจุดโทษครับเตะไปแล้วสี่ สามคู่เสมอในเวลาทั้งสามคู่ครับยิงจุดโทษกันไปแล้วนี่เป็นคู่ที่สี่ เราจะมีท่านให้ให้ท่านชมทั้งหมดหกคู่ครับในช่วงรอบบ่ายนะครับช่วงเย็นๆเราก็มี วี พี ให้ท่านชมอีกสี่คู่
ครับผมเพราะฉะนั้นครับท่านใดที่ดูทางไลฟ์สดนะครับผมอยากจะมาชมบรรยากาศจริงๆครับมาได้เลยตอนนี้ครับยังมีอีกหลายคู่หลายแบบด้วยกันครับ
ต้องขอขอบคุณครับแฟมสเตอริโอนะครับ ไลฟ์สดให้ได้ชมครับไปดูได้ใน YouTube ครับสวัสดีครับพี่เอครับ รบกวนดูน้ำให้ด้วยครับทีมงานฝ่ายจัดครับ ซออ้อมครับแล้วก็แจ็คธันวาครับรบกวนดูน้ำให้ด้วยครับน้ำนักเตะหมดนะครับ เกมเริ่มครับมาดูครับยี่สิบห้านาที จบแล้วจบเลยครับคู่นี้ต่างคนต่างมีคนละสามแต้ม มาเล่นเป็นเกมที่สองของทั้งสองทีมครับ ชุดขาวๆรอๆนี่มาในชุดของเวอร์ซุสปอร์ตครับออซาการ มีสปอนเซอร์หน้าอกอย่างไวๆครับ นี่มีติ๊กมีดาราศิลปินตลกหลากหลายครับอยู่ในทีมของออซาการ ในช่วงเย็นก็จะเล่น วี พี ด้วยครับเล่นกับอบจกาญจนบุรีแล้วก็ วี พี ของเวอร์ซุสปอร์ตครับในคู่ วี พี ขึ้นหมายครั้งของ ออซาการเกมแรกเล่นกับ วี พี การเสมอในเวลาสองประตูต่อสองครับแล้วมาชนะจุดโทษ สามประตูต่อหนึ่งครับนี่เป็นเกมที่สองของออซาการส่วน วี พี นครปฐม เสมอกับแคนดูมาแล้วก็ชนะจุดโทษมาทั้งคู่ครับ ยกมาริมเส้นของออซาการได้หรือไม่หักข้อเข้ามาติดกองหลังที่หนึ่งศูนย์ศูนย์ของมุทวิทย์แก้วชาติ มุทวิทย์ซ้ายยกให้มาเล่น หนึ่งสอง ขึ้นมาได้ของ วี พี การออกมาที่รองโต้งรองโต้งไปไหลให้มาลูกนี้พักพิงยิงได้ให้มาติดที่ของ วี พี นครปฐม
เอาครับวีพีนครปฐมครับอยู่ด้านซ้ายครับตัวที่คนนี้วีพีนครปฐมสับตัดตกหลอกแล้วก็แน่ครับตัดได้ครับทีนี้ครับจะเข้าทางของวีพีนครปฐมครับบอกว่าฟอร์มดีทั้งคู่ครับบอกว่าโอ้โหโอตาการเนี่ยพลิกนรกไปอย่างเหลือเชื่อครับโดนนำสองศูนย์แล้วก็มาตีเสมอได้นาทีบาปจากคุณหลงแล้วก็ชนะจุดโทษครับเอาละครับทีนี้ครับคู่นี้ครับใครจะได้ใครจะดีสามแต้มเพื่อขึ้นแท่นจ่าฝูงนี่ยาครับวีพีนครปฐมลากแหกแหวกหนีแทงมาแล้วก็แถวที่เดียวกันแล้วก็แล้วก็ล้มลงไปฟาว